สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนบอลทุกท่านครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ
ตามกันต่อครับยกที่ 3 ครับศึกจ้าวมวยไทยคู่เปิดหัวครับ
เอาเวทีไทยไปฝากครับกับแอดมินดินเหมือนเดิมครับแอดมินดินถ่ายมาฝากครับ
แดงฉลามชลโหน่งบางทรายครับน้ำเงินเพชรอันวาครับ ตามเกมยกที่3กันต่อครับ
คู่นี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างนี่ครับฝ่ายแดงนี่ต่อมายาวเลยครับต่อยาวๆครับออกตรงๆ ฉลามชลครับนี่ครับแข้งซ้ายครับ แข้งขวาคืนเพชรอันวา ฉลามชลอยู่แดงนะครับฉลามชลโหน่งบางทรายเจอทางเพชรอันวาสอวิมลรัตน์ครับ ดูกันอยู่คือ ราคานี่อยู่แดงประมาณ 5-4 เสมอแดงประมาณนี้ นี่ครับ ว่าการเล่นการแลกกาบวกกาชนครับ เพชรอันวาก็ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนขุนเดชสวังเสือ ส่วนฉลามชลเองก็ชนะ เพชรกระเพาะขุนพลแดนใต้ครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศ นี่ยังไม่มีใครกลัวใครครับวางแข้งซ้ายครับ ฉลาดทั้งคู่นะ แดงถีบขวา หมัดมาครับ เงินถอยหลังตั้งรับแดงเดินเตะซ้ายครับวางซ้ายสวยครับดอกนี้ วางซ้ายคืนเหมือนกันวางขวาไปอีกหลุยนะ หลุยพนวะ ยิงต่อยแดงนี่ดูตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้มาครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่มุมนี้ด้วยครับมุมด้านหลังแต่ว่าดูใหญ่กว่าจริงครับ เตะขวาครับวางแข้งขวาคืนยังไม่โดน วางแข้งซ้ายยังไม่โดนครับ น้ำเงินนี่ออกไม่ค่อยแม่นนะครับนี่ครับ แดงมันยาวกว่าครับเตะพลาดทีมันถึงครับนี่อ้าวได้แล้วหนึ่งดอกครับวางแข้งขวาไม่โดนวางแข้งขวาคืนวางแข้งขวาไป คนละดอกครับ มีจังหวะเดินก่อนเตะซ้ายครับเตะขวาคืนครับมีหมัดไหมเตะขาสวยครับอ้าวเตะขาคืนเตะไป อย่างขยันอยู่ครับ ฝ่ายต่างชิงกันออกอาวุธครับในช่วงนี้ เตะซ้ายครับซ้ายแล้วขึ้นโอ้ย ดูจะ แข็งแรงพอสมควรครับฝ่ายแดงครับ พอเบียดพอฟัดกันแล้วนี่ เริ่มจะ น้ำเงินนี่เริ่มจะมีแผ่วครับ ความหนักแรงครับดูเลยครับโอ้โหตวัดเตะซ้ายครับ ไงดีครับราคาได้อยู่นะราคานี่แดง 5-4 แดง 5-3 เองครับมาครับ ก็รอน้ำเงินอยู่ครับมาไหมน้ำเงิน วางแข้งขวา ถีบไปถีบซ้าย
หมดยกที่3
ยก4นี้ต้องเร่งเครื่องแล้วครับนี่ครับมาก็เร่งเครื่องใส่ครับหมัดขวามาครับ
ตามกันต่อครับยกที่ 4ครับคู่เปิดหัวศึกจ้าวมวยไทยครับ
เดินบ้างครับเตะขวาเอาเร่งครับเร่งมาเร่งมา
แดงฉลามชลน้ำเงินเพชรอันวาครับตามเกมยกที่4กันต่อครับ
แดงถีบซ้ายน้ำเงินเตะซ้ายครับ พยายามเร่งเครื่องในช่วงต้นๆครับนี่คือยกที่4ครับ บรรยากาศก็ไหลต่อหน้าเดียวอยู่เหมือนเดิมครับ พอยิงต่อยยิงตัวใหญ่สำหรับฝ่ายแดง น้ำเงินมองว่ามีดีไหมหมัดขวาแทงซ้าย ขยับขยับครับไม่เคยออกแล้วออกต้องออกขยันนะครับ ผมว่าชิงจังหวะในสู้แดงไม่ได้แล้วครับ หมัดมาเตะไป วางแข้งซ้ายครับซ้ายแล้วคา ดูครับยังไงครับ ทีมงานนี่ดูเงียบๆหน่อยนะครับทีมงานบอกว่า ทีมงานสั่งให้เดินนะแต่ว่านักมวยไม่เดินครับ พยายามอยู่ครับแดงนี่จัดจ้านเหลือเกินครับ จังหวะดักอาวุธนี่ถือว่าเก็บได้หมดแล้วครับช่วงนี้ ผมว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับบรรยากาศนี่31ครับอยู่แดง31ครับ โอ้โหดูครับแกไม่เข้าด้วยครับ วางแข้งซ้ายครับโดนเกี่ยวล้มครับ แกรอลูกไหนครับแบบนี้เดี๋ยวต้องรอดูครับรอกำลังใจกันครับ วางแข้งซ้ายไปนะ ผมว่าแบบนี้ เรียบร้อยครับ ไอ้แดงมันตัวเดินด้วยเลย โอ้ ไม่ไหวครับแบบนี้ เดี๋ยวผมปล่อยดูบรรยากาศจนจบเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
หมดยกที่4มาตามมาต่อครับยกที่5ครับยกสุดท้ายครับผู้เปิดหัวศึกจ้าวมวยไทยครับ แดงฉลามชลน้ำเงินเพชรอันวาครับตามเกมต่อครับในยกที่5ครับยกสุดท้ายครับ ก็หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวเรากรรมการรวบรวมคะแนนและก็ชูมืออย่างเป็นทางการครับ
ยกสุดท้าย
ผู้เปิดหัวศึกจ้าวมวยไทยครับ กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือทางด้านมุมแดงครับ เป็นฉลามชล
ผลการตัดสิน
โหน่งบางทรายครับเอาชนะคะแนนเจ้าเพชรอันวาไปครับ
ผู้ชนะฝ่ายแดง ฉลามชล โหน่งบางทรายเป็นฝ่ายชนะคะแนน